สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ พบกับช่องคำโตโตชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำราดข้าวขาหมูหรือว่าน้ำจิ้มข้าวขาหมูอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะใช้พริกสองสีนะคะ มีพริกชี้ฟ้าเม็ดแดงเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็พริกเหลืองค่ะ กระเทียม รากผักชี เกลือป่นน้ำตาลทราย ซอสพริก แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ค่ะส่วนผสมทั้งหมดจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ การดับแรกเลยเราก็จะนำพริกทั้งสองสีมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ง่ายต่อการปั่นนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปเพื่อจะได้เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ จะได้ไม่ซีดเกินไปค่ะ ตามด้วยรากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ วันนี้จะใช้กระเทียมโทนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดนะคะ สถานการณ์แบบนี้ก็มีอะไรก็ใช้ไปก่อนค่ะ จะใช้กระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็ได้เหมือนกันนะคะ พอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะนำลงไปปั่นค่ะ ปั่นพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะปั่นให้ละเอียดนิดนึงค่ะ ความละเอียดนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เกลือป่น แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนจนให้น้ำตาลละลายทั้งหมดเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วรู้สึกว่าเขายังข้นอยู่ก็เติมน้ำส้มสายชูเพิ่มได้ค่ะ ตามด้วยซอสพริกนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมรสดูนะคะ รสชาติได้แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มขาหมูหรือว่าน้ำราดข้าวขาหมูค่ะ รสชาติอร่อยๆจะเพิ่มความอร่อยให้ขาหมูด้วยนะคะ ทำง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ